เปิดลับแวดวงทหารเขมรฝึกชาวบ้านสู้ศึกไม่ต้องไปเกณฑ์ทหารก็มารบได้เลยค่ะ
ช่วงนี้ทหารเขมรพากันยกพวกมาหาเรื่องทหารไทยรายวันเลยทีเดียวค่ะ อย่างล่าสุดก็ไปดักปะทะกับทหารไทยที่กำลังลาดตระเวนกลางป่าทำทรงเข้ามาพร้อมบวกถืออาวุธมาครบมือ แต่ไทยเราก็ไม่น้อยหน้าไปไหนก็ระมัดระวัง หลังจากวงในเตือนสัญญาณจัดฉากของทหารเขมรว่าอย่าประมาทเด็ดขาด ก่อนหน้านี้พี่เล็กวัฒนานานุ่วมผู้สื่อข่าวสายทหารชื่อดังค่ะ ได้เล่าย้ำผ่านรายการเรื่องใหญ่ไลฟ์ทอล์กทางช่อง PPTV ระบุตอนหนึ่งว่าหลักการรบของเขมรตอนนี้ถ้าใครรบเป็นก็มารบได้เลยมีทักษะการต่อสู้ก็มาลุยที่ชายแดนได้แล้วทหารเขมรไม่มีเกษียณอายุราชการอย่างบ้านเราอายุ 60 ปีวางมือแล้วก็ลดบทบาทแต่เขมรไม่ใช่อย่างจ่าสมครกดูมีอายุมากเยอะแล้วนะแต่ยังคล่องแคล่วเขาก็ไม่ปลดออกยังยิงปืนได้ลาดตระเวนได้ก็ทำงานไปคนหนุ่มสาวเขมรถ้าได้ฝึกมาบ้างใครรบเป็นก็เกณฑ์มารบไม่เหมือนทหารไทยต้องผ่านขั้นตอนมามีระเบียบหลักการแค่ได้ฟังแบบนี้นะคะก็รู้สึกว่าทหารไทยเสียเปรียบแล้วนะคะเนี่ยยิ่งบวกกับกรณีที่นายกรกฎเกตแก้วนักรบเดียนตาหลายสมรภูมิร้อยทพจู่โจม911ค่ายปักธงชัยนักเขียนวีรกรรมทหารพรานได้เล่าเรื่องราววงในของทหารเกี่ยวกับสถานการณ์ชายแดนล่าสุดที่น่าเป็นห่วงโดยบอกว่าระวังเขมรยิงก่อนสร้างสถานการณ์สายลับสองหน้าฝั่งเขมรบอกผมว่าเขมรได้วอบอกกันว่าถ้าลาดตระเวนเจอทหารไทยให้ปะทะสร้างสถานการณ์เลยข่าวนี้เชื่อถือได้แต่ผมไม่ขอลงรายละเอียดด้วยความเป็นห่วงทหารชายแดนเขมรเมื่อผมรู้จึงอยากบอกให้ทหารชายแดนเขมรได้ระวังตัวมากขึ้นอาจจะเกิดหรือไม่เกิดก็ได้แต่รู้เขารู้เราดีที่สุดเพราะว่าเขมรเนี่ยไว้ใจไม่ได้รู้ๆกันอยู่ยิ่งตอนนี้คุณมาเน็ตขู่ไทยพ่อๆจึงอย่าประมาทและก็ได้ย้ำอีกว่าข้อมูลที่รู้มาเป็นจริงเพราะตอนนี้เขมรไม่ได้ต้องสร้างสถานการณ์แล้วแต่อยากปะทะให้ได้เลยนอกจากนี้อดีตทหารค่ายปักธงชัยยังได้เคยเล่าเอาไว้ด้วยว่าทำไมทหารไทยเราเสียเปรียบเขมรเพราะในพื้นที่ชายแดนทหารเขมรในพื้นที่ชายแดนสามารถตัดสินใจยิงทหารไทยได้เลยแต่ไทยเนี่ยต้องรอการอนุมัติจากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมทหารเขมรได้เปรียบทหารไทยเพราะอะไรทหารเขมรในพื้นที่ชายแดนสามารถตัดสินใจยิงทหารไทยได้เลยไม่ต้องรอคำสั่งจากหน่วยเหนือดังเช่นเหตุการณ์ปี 54 และเหตุการณ์ที่ช่องบกปี 68 ที่เขมรยิงทหารไทยก่อนทำไมจึงเป็นแบบนั้นผมจะเล่าให้ฟังทหารไทยมีกฎข้อบังคับมากมายในการใช้อาวุธกับเขมรเพราะกลัวจะกระทบความสัมพันธ์ระหว่างประเทศเช่นปี 54 จากโกทพ.กรม 26 เข้าไปเจรจาให้เขมรรื้อบังเกอร์ให้ถอนกำลังออกไปจากแผ่นดินไทยเขมรไม่ยอมถอนไม่รื้อบังเกอร์เมื่อคุยกันไม่รู้เรื่องจากโกจึงเดินกลับมาหาลูกชุดเดินมาไม่ไกลเขมรเปิดฉากยิงทำให้จากโกเสียชีวิตทพ.จึงยิงตอบโต้เขมรเตรียมการไว้แล้วได้เปิดฉากยิงถล่มตลอดแนวที่ทพ.กรม 26 วางกำลังอยู่เขมรยิงปืนใหญ่จรวด BM-21 ตกฝั่งไทยเขาขยายแนวรบถึงตาเมืองทมเขมรได้เปรียบเพราะเปิดฉากยิงก่อนเขายิงก่อนโดยไม่คำนึงถึงความสัมพันธ์ระหว่างประเทศเหมือนกับไทย กองทัพไทยมีกฎหมายบังคับการเคลื่อนกำลังพลรบการใช้อาวุธต้องได้รับการอนุมัติจากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมการใช้อาวุธที่มีผลต่อความสัมพันธ์ระหว่างประเทศจะต้องได้รับการอนุมัติจากสภาผู้แทนราษฎรก่อนนี่คือข้อเสียเปรียบของทหารไทยที่นักการเมืองออกกฎหมายบังคับทหาร ทหารไทยแม้จะอยู่อันดับที่ 25 ของโลกแต่เหมือนเสือที่ถูกขังอยู่ในกรงเหล็กจึงทำให้ข้าศึกไม่เกรงกลัวไม่เหมือนยุคสงครามเย็นที่ทหารพรานจู่โจม 513 ค่ายปักธงชัยออกรบ